ว้าว
ฮะฝางซิวหลิงเหรอนี่ท่านคือฝางซิวหลิงอย่างนั้นเหรอเนี่ยโอ้พ่อหนุ่มกล้ามปูเจ้ารู้จักข้าด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ยเออไม่อะแต่ข้าเคยได้ยินชื่อท่านผ่านๆในตำราเรียนมาบ้างเท่านั้นเอง ข้าขอถามหรือได้หรือไม่พ่อหนุ่มกล้ามปูว่าเจ้านั้นชื่ออะไรกันหรืออ๋อกูไปเฉินน่ะหรือจะเรียกข้าว่าไปเฉินก็ได้อ๋อกูไปเฉินงั้นเหรอเป็นชื่อที่ดีนะศาสตราจารย์หวังผู้พิทักษ์ไปเจียงทหารพันกรี ฐานทัพณเขตเฉิงกู่น้อศิษย์น้องเป็นคนฉีเฉิงอย่างนั้นเหรอไม่ไม่ไม่ข้านะเป็นคนของ ฉือเจียงจวนน่ะฮะ คือที่ไหนกันล่ะเนี่ยข้ายังไม่เห็นจะรู้เลยอ๋อจีโจน่ะจีโจจีโจอ๋ออ๋อจีโจนี่เองอ๋ออ๋อเป็นสถานที่ที่ดีเสียจริงเลยนะเนี่ยเออ ผู้คนมากอัจฉริยะศักยภาพดินแดนแห่งวีรบุรุษโบราณกาลมีจุนหลงเทพเจ้าสงครามคนปัจจุบันมีกู่เป่ยเฉินแห่งโจจิง จี้จงอยู่ด้วยนะเนี่ยฮ่าฮ่าเฮ้อท่านฝางนี่เป็นคนที่ตลกดีนะเนี่ย
อ้าว ผู้ดูแลสาวของท่านนะเดินตามไม่ทันแล้วนะ ให้ตายสิเฮ้ยมาติดอะไรอีกแล้วเนี่ย เพราะเจ้าเลยจี้ฉีกเชือกของฉันไปนะเฮ้อถ้าจะนานขนาดนี้นะเธอแก้ผ้าเดินไปถึงไถหยวนน่าจะดีกว่านะ เธอนี่มันจริงๆเลยนะเรื่องแค่นี้ก็ทำให้วุ่นวายซะจริงเลยมามาเดี๋ยวฉันเปลี่ยนให้เปลี่ยนสไตล์ให้ใหม่เลยหาอะไรนะเปลี่ยนสไตล์ อืม ชุดีชุดี จะอะเจ้าคนลามก เอาไปเลยชี้ไปเลย ชวิงนี่มัน
Nice.
โอ้ยอดเยี่ยมมากเลยแบบนี้นะก็ไม่ไปเกี่ยวอะไรเข้าให้อีกแล้วล่ะท่านอาจารย์ฝางท่านคิดเป็นเช่นไรบ้าง อืม ยอดเยี่ยมมากเลยข้าชื่นชมเจ้าจริงๆเลยนี่ท่านน่ะจะขาดเลือดอีกไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ เฮ้ อะไรกันอีกเล่า เธอแค่ไปถึงเมืองไถหยวนได้ก็จะปลอดภัยจริงๆแล้วอย่างนั้นเหรอเช่นกับเดาไหลของเจ้าเอาก่อนดีหรือเปล่าเนี่ยใช่แล้วละเข้าแขนได้พวกสำนักข้าราชการเองก็จะคอยปกป้องข้าแล้วละมีพวกทหารคอยคุ้มกันอยู่เจ้าพวกหนูสกปรกนั่นนะก็คงทำอะไรข้าไม่ได้แล้วละ ถ้าเช่นนั้นแล้วก็การเดินทางในครั้งนี้น่ะก็คงไม่เรียบง่ายแล้วละ นี่เจ้าน่ะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยฟ้ายังไม่ทันมืดเลยนะทำไมเจ้าถึงเริ่มจุดไฟแล้วล่ะ หรือว่าไม่อยากจะเดินทางต่อแล้วอย่างนั้นเหรอ เมื่อคืนน่ะก็จะฝังไอ้พวกนักลอบสังหารนั่นอยู่นั่นแหละตอนนี้พวกมันเองก็เลยตามทันมาจนได้แต่ก็คงจะต้องจัดการกับแผลของท่านอาจารย์ฝางนี่ก่อนจะปล่อยให้เสียเลือดมากกว่านี้ก็คงไม่ได้แล้วละถูกหรือเปล่า เฮ้อเช่นนั้นแล้วเจ้าเองก็รีบเย็บให้ตะให้เร็วดิอย่าจุดไฟดิเฮ้อนี่เธอไม่รู้อะไรเลยเหรอเพราะแบบนี้ไงล่ะทหารของเธอน่ะถึงได้ตายกันหมดเพราะบาดแผลเต็มไปหมดไม่รู้จักวิธีการฆ่าเชื้อด้วยความร้อนนี่เองศิษย์น้องเล็กนี่เจ้า มีวิธีวิชาการรักษาด้วยงั้นเหรอ ใครกันนะ ฮะข้าเองก็พอที่จะรู้การรักษาเบื้องต้นในสนามรบเท่านั้นแหละ กับแผลเล็กๆเช่นนี้นะก็ถือว่ามากพอแล้วละ เห็นอะไรอีกเข้าแล้วอย่างนั้นเหรอ มีคนข้ารู้สึกได้เลยราวกับว่าพวกเรากำลังถูกล้อมอยู่จำนวนคนมันมากกว่าเมื่อวาน ฮ่าเย็บเสร็จแล้วล่ะท่านอาจารย์ก็อย่าขยับมั่วซั่วอีกล่ะมิฉะนั้นแล้วก็ได้ที่เย็บไว้มันจะหลุดออกมาเดี๋ยวข้าจะขอไปจัดการกับพวกมันก่อนก็แล้วกันนะศัตรูหลบอยู่ในที่มืดตอนนี้ยังสว่างอยู่คืนนี้เห็นท่าทีฉันเองก็คงจะต้องลงมือสักหน่อยแล้วเจ้ารีบพาท่านอาจารย์หนีไปซะเดี๋ยวข้าจะถ่วงเวลา พวกมันไว้ก่อน วางใจเถอะเจ้านะคอยดูแลท่านอาจารย์ฝางให้ดีๆก็พอแล้วละ การลอบโจมตีในที่มืดงั้นเหรอ ฮะมันงานถนัดของข้าเลย โอเคแล้วทุกคนนะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จบกันไปแล้วล่ะทำตอนเดียวนะครับก็รู้สึกว่าปวดหัวนะครับ กินยาพาราไปแล้ว1 เม็ดนะ เมื่อคืนเองก็ติดแดงนะครับเพราะมันเป็นเพลงของอนิเมะเพลงประกอบมันนะครับผมเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะก็จู่ๆก็ติดแดงปุ๊บกูเองก็ต้องทำใหม่กูตอนนั้นกูตกใจมากเลยผมตกใจมากเลยคิดว่าช่องกูจะบินอีกแล้วมึงถึง 1,000 ซับกูยังไม่ได้ทันได้เปิดรายได้เลยจู่ๆก็ติดแดงวัดโอ้ ดีจริงๆเลย แต่ว่าการติดแดงนี่ผมเพิ่งเคยเป็นครั้งแรกนะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ ที่ผมได้ แต่ก็อยากให้มันได้ดีกว่านะ ก็ดีแล้วล่ะโอเคนะครับ ก็ผมเองก็ไม่รู้จะถามท่านผู้ชมดีหรือเปล่านะครับ ว่าผมนั้นควรจะทำช่องสำรองดีหรือเปล่านะครับเผื่อในอนาคต ผมจะไปติดเพลงอนิเมะปุ๊บแล้วบินไปเลย แต่ว่าผมเองก็รู้แล้วผมไปถามไอ้อยากอ่านมานะครับกูอยากอ่านนะครับก็บอกมันบอกว่าเพลงอนิเมะมันติดนะครับ ผมเองก็จะลองไปสรรหาเพลงที่มันไม่ค่อยติดนะครับ ก็ไม่รู้ทดลองมั่วๆไป แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ ว่าจะให้ผมเปิดช่องสำรองไหมนะครับ บางทีนะครับ ในช่องสำรองนั่นมันอาจจะมีตอนรวมอยู่ก็ได้นะครับ นั่นเองก็นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับผมด้วยครับ ผมเพิ่งไปส่งของมาเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วบ๊ายบายตัดเสร็จแล้วด้วย